โอเคผมก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับกลับมาสำหรับผมนี่ครับ Tei CH กันอีกแล้วนะครับก็ทุกคนอาจจะตกใจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับก็คือวันนี้นะครับเราจะมารีวิวมิวทูหรือว่าเป็นตัวในโปเกมอนนะครับเห็นเพื่อนบอกว่าเป็นตัวที่เคยแบบโหดที่สุดแต่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้แบบเป็นตัวโหดกับมิวทูหรือเปล่านะครับเท่าที่ผมรู้มาก็ผมไม่ค่อยได้ดูโปเกมอนต้องขอโทษจริงๆนะครับก็อาจจะแบบไม่รู้เรื่องอะไรมากมายนะครับก็น้องอาจจะงงว่าพี่เต้ยครับมิวทูมันโหดสุดยังไงพี่ไม่ใช่ตัวรับ shiny แท้ๆแต่เป็น DY โหดยังไงเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่ามันโหดสุดยังไงนะครับโอเคงั้นก็คลิปนี้ผมขอคนละ1ไลค์นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับตอนนี้เราก็ก้าวสู่ประมาณ 93,500 sub แล้วนะครับก็อีกประมาณ 6,500 sub ก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้าถึง 100,000 sub เหมือนเดิมครับผมเราจะทำการนะครับแจก game pass Ultra Lucky มูลค่า 1,990 Robux 10 รางวัลครับทุกคนโอเคงั้นก็เข้าไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับว่าคลิปวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างครับผมงั้นก็ไปเริ่มดูกันเลยครับน้องชายใครที่กำลังมองหานะครับร้านเติม Robux พี่ขอแนะนำนะครับเพจ FDC Shop นะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับมีบริการเติม Robux สุดคุ้มนะครับและที่สำคัญนะครับยังรับเติมเกมต่างๆไม่ว่าจะเป็น Free Fire หรือว่าจะเป็น RoV และยังรับกดผล Blox Fruits อีกนะครับท่านผู้ชม rate 8 แล้วก็จะมีรับกดเพจ All Star สุดคุ้ม rate 8อีกเช่นเคยนะครับผมก็เรียกได้ว่าคุ้มจะจัดสำหรับเพจ FDC Shop นะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการเกรียนนะครับเพราะมีคนติดตามอยู่ทั้งหมด 85,000 นะครับตอนนี้ก็ใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้อย่าลืมมาสนับสนุนร้าน FDC Shop กันได้นะครับน้องชายมาโอเคผมก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับก็คือหลังจากที่แบบว่าผมแทบจะไม่ได้รีวิวตัว DY โอเคถ้าคลิปนี้ถึงประมาณสัก3อะไรนะครับพี่สัญญาว่าพี่จะรีวิว DY ทุกตัวนะครับก็นี่ก็คือจะเป็นตัวที่โหดที่สุดใน DY นะครับหรือว่าเป็นตัวนี้พี่เพิ่งสุ่มได้เมื่อวานนะครับนี่เป็นตัวนี้เลยนะครับส่วนอันนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นเรื่องดราก้อนบอลนะครับอันนี้ก็จะเป็นอันนี้เรื่องอะไรผมไม่รู้ว่าแต่ว่าถ้าที่ดูมามันไม่เก่งเท่าตัวนี้นะครับอันนี้เก่งสุดละมันดาราก็ผมลองถามเพื่อนแล้ว damage ก็ไม่เท่าตัวนี้นะครับก็คือง่าย DY ตอนเนี้ยก็คือไอตัวเนี้ยหรือว่ามิวทูหรือเอเลี่ยนนี่แหละเนี่ยมันเขียนว่าเอเลี่ยนตัวเนี้ยโหดที่สุดในตอนนี้นะครับถามพี่เต้ยครับมันโหดสุดยังไงครับพี่เดี๋ยวให้ดูนะเวล1อันนี้คือธรรมดานะร่างธรรมดาไม่ใช่ shiny นะครับธรรมดานะครับอยู่ที่400นะครับแล้วดูสลามเป็นด่านล่าสุดแปลว่าต้องเป็นแบบว่าตัวที่โหดที่สุดใช่ไหมครับเหมือนเมื่อก่อนถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ secret จะโหดสุดรับ shiny จะโหดสุดใช่ไหมแต่อย่าลืมนะครับว่าตัวรับเนี่ย280นะครับร่างธรรมดาแต่ DY ตัวนี้เนี่ย400นะครับแล้วถ้าเป็น shiny จะเท่าไหร่ปึ๊บ700นะครับ700แล้วถ้าอันนี้เป็นรับ shiny จะเท่าไหร่ ปึ๊บ490โอ้โห คือผมก็อยากจะคิดว่าถ้าผมมีวาสนาหรือว่าใครนะครับมี DY Alien Shiny นะครับทักมาทาง Discord ด้านล่างคลิปนี้หรือว่าทักมาทางเพจก็ได้นะครับแล้วก็เพจเนี่ยพี่จะแบบว่าปักหมุดคอมเมนต์ไว้เลยนะครับเผื่อบางคนแบบอยากสนใจมาสนับสนุนเพจพี่นะครับว่าตอนนี้เพจพี่นะครับรับบริการหลายอย่างมากเราไปดูในเพจได้นะครับผมจะแปะไว้แล้วก็ใครที่อยากจะให้พี่มารีวิวเจ้า DY Alien Shiny นะครับอย่าว่า Shiny ตัวนี้นะถ้ามีจริงๆอ่ะทักมาทางเพจแล้วพี่จะตอบแล้วพี่จะมารีวิวให้ทุกคนได้เห็นครับว่ามันเป็นลักษณะยังไงนะครับเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นร่างปกติก็คือร่าง DY ปกติที่โหดที่สุดนะครับนี่ถ้าเป็น shiny เมื่อไหร่ก็จะเก่งมากแล้วนี่คือตัวที่เก่งที่สุดในตอนนี้นะครับท่านผู้ชมยังไม่มีตัวไหนที่แบบว่า damage เท่าอันนี้มาก่อนเลยนะคือมันเวอร์มากครับท่านผู้ชมอ่ะ จะดูนะ210 shiny 6.6 6.6 แบบไม่มี buff แต่อันเนี้ยของผมมี buff เว้ยผมให้ดู อันนี้ผมมี buff มาเลย 6.9 buff ปีกด้วยนะครับมันถึงเยอะกว่าแค่ 300B แต่ถ้าไอตัวนี้ Shiny Secret เนี่ยเอ้ย Shiny DY เนี่ยมันมี buff ปีกเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่าแม่งโหดมากโอเคมาเดี๋ยวเราจะพาไปดู skill เลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงผมบอกเลยว่า skill เนี่ยสวยมากๆผมแอบไปดูมาเมื่อกี้สวยจริงๆไปเริ่มเลยครับผม แต่เราจะดูกันนะว่าตีกี่ครั้งนะครับ1 2อุ้ย3รอบคนดูมาแล้วและ ulti มาแล้วครับทุกคนดูโอ้โหมันเขาเรียกว่าอะไรอะบุ้มทีเดียว โคตรแรงโอเคเดี๋ยวเราจะมาดู DPS นะครับว่าเท่าไหร่นะครับอ่ะตีปกติที่ 1.6 1.8 ทีอะไรอย่างงี้นะครับพอจะใช้ ulti ปุ๊บลดลงมาเหลือ 900B แล้ว ใช้ไปหู5ทีนะครับเพิ่มมาทีจาก1กลายเป็น5เพิ่มมา5เท่านะครับก็ใช้ ulti อีกแล้วใช้ ulti เร็วมากครับท่านผู้ชมดูดิ วิธีวายใช้ ulti เร็วมากเอ้ยผมคิดว่าคิดออกแล้ว เจ้าดีวายตัวนี้นะครับเหมาะกับโซเคอร์หรือว่าไอตัวนี้เดี๋ยวผมพาไปดู แต่รอมันตีเสร็จก่อน <laughs> ฮิวของอยากได้ มันเหมาะกับโซเคอร์ไอที่มันแบบว่าสามารถลดการโจมตีได้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูนะว่า passive อันไหนนะครับ โหเรียกได้ว่าเจ๋งเหมือนกันครับสำหรับดีวายตัวนี้นะครับท่านผู้ชม นี่คือตัวนี้เลยครับผม passive อันนี้ครับโซเคอร์ นี่เลยครับ นี่ take five take 4ก็คือฮะเดี๋ยวมันเฮ้ย ใช่หรอมันเหลือ4เลยเหรอ เหลือ4อันนี้เท่าไหร่อ่ะ 2อันนี้2อุ้ยอันนี้ลดไป4เลยเว้ย ผมว่าโหดมากนะครับ แต่ผมว่าตัวนี้มันไม่น่าเหมาะแล้วนะครับเพราะว่ามันตี3รอบ ulti ใช่ไหมเอาไม่ทัน3รอบ ulti เนี่ยผมคิดว่าไม่น่าเหมาะกับเซอร์คัลเลอร์เท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นแค่เซอร์คัลเลอร์2ก็พอนะครับแต่ว่าผมเนี่ยสุ่มได้ Genius 3นะผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวค่อยดีกว่าสัก195เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปสุ่ม50กันที่หลังนะครับโอเคมาเดี๋ยวลองอีกสักรอบนึงแล้วกันนะครับไป1 2 3มาแล้วครับ แล้วเขาดู อิชปุ้มโอ้โหคือเพิ่มมา 4.8 นี่ผมเปิด critical ด้วยนะครับนี่ เปิดหมดนะถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากนะครับสำหรับเจ้า DY ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมใช้เวล Genius 3นะครับเวล192 damage 520B ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับตัวนี้ผมน่าจะได้ใช้แหละเดี๋ยวพามาดูทีมหลักผมตอนนี้ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับคนดู อยากจะเห็นนะครับก็โอ้ย ตอนนี้ก็เวลเฉลี่ยประมาณ195ได้นะเพราะว่า เอา3เลเวลเนี่ยไปค้าๆประมาณ195ได้อยู่ครับเนี่ย Black Clover ผมก็น่าจะเอาออกแล้วไม่ได้ใช้เดี๋ยวเราจะลองเอา Black Clover นะครับที่มี buff รถถังนะครับสู้กับ ไอ้ตัวนี้ดูว่ามันจะเท่าไหร่นะครับแต่ผม buff รถถังก็เยอะกว่าอยู่แล้วอะเอาความเป็นจริงอะอันนี้มัน192 520B นะครับแต่ว่าถ้ามี buff รถถังเนี่ยของไอ้ อยู่ไหนว่า Black Clover อันเนี้ยมัน750อยู่แล้วครับแต่จะมาดูว่ามันตี มันจะเพิ่มเท่าไหร่อะ เดี๋ยวนะว่าเท่าไหร่ปุ๊บ 1.5 ถ้าเท่าอุ้ยถ้าเท่ากับ2โอ้โหแม่งไป2จะดูดิว่า ulti มันจะถึง5ทีหรือเปล่าไปครับโห7 9ที9ทีคือมันเยอะกว่าก็จริงครับแต่ว่าถ้าไอเนี่ย มันมีไม่ดิไอเนี่ยถ้านะครับไอเนี่ยมันมี buff ที่มันไม่ใช่ Genius 3เนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่าเก่งกว่าครับผมเพราะว่ามันตีดู3รอบนะ1 2 3เนี่ยดูดิโอ้โหโคตรเท่ ผมชอบ skill มันคือ skill อะไรอ่ะมันเท่จัดเลยอ่ะ ดูดิ เราหนึ่งครับ2 3มา เนี่ยคนดูแม่งจ้าบจัดเลยว่ะดูดิ โอ้เท่ไป แล้วเดี๋ยวเราจะมาดู detail รายละเอียดนะครับของโมเดลตัวนี้นะครับโอเครายละเอียดก็จะมีออร่าสีเหลืองๆคล้ายๆกับเขาเรียกว่าเมโลดัสป่ะแต่ผมมีเมโลดัสป่ะวะเมลิโอดัสเมลิโอดัสเมลิโอดัสอยู่ไหน นี่ อ๋อเมลิโอดัสตัวนี้มันไม่มีเว้ยมันต้องเป็น shiny เมลิโอดัสนะครับแต่ผมไม่มีนะ ก็รูปร่างประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีหูมันเรียกว่าหูหรือว่าอะไรวะมันก็เท่อะมี2อันนะครับแล้วก็ที่ผมแปลกใจเนี่ยคือมันมีหางด้วยเว้ย แต่ก็บ่งบอกได้ชัดเจนนะอาจจะเป็นมิวทูว่ามิวทูมันมีหางใช่ไหมครับอันนี้ผมไม่รู้นะครับก็ถ้าใครรู้ว่าเป็นตัวอะไรบอกได้นะครับแต่เขาบอกกันว่าเป็นตัวมิวทูนะครับเห็นเขาบอกกันนะน่าจะประมาณนั้นนะครับ รูปร่างจะประมาณนี้เลยนะครับอาจจะเดินคู่กับมันหน่อยละกันนะครับท่านผู้ชม นี่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ DY ตัวที่โหดที่สุดนะครับตอนนี้โอเคก็สำหรับคลิปนี้เรารีวิวมานานมากนะครับไม่ใช่เลยเพราะผมอยากให้คลิปมันถึง8นาทีเอาจริงโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบหรือว่าอยากให้พี่รีวิวตัวลับ shiny หรือว่าไม่ได้อยากให้พี่รีวิวตัว DY shiny ของมิวทูเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ผมขอประมาณ3อะไรนะครับเพราะว่าผมจะหาไม่ได้สำหรับตัวมิวทู shiny จะได้มารีวิวให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับแล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Tei CH ทางเพจ Facebook ได้นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับคนดูแล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนพี่ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า see ทุกคนบ๊ายบายครับผมจุ๊บๆไปแล้วครับน้องชาย